คุณคือผู้ที่ร่ำรวย ทุกคนคงจะรู้จักบิลเกต บิลเกตคือผู้ที่พลิกประวัติศาสตร์ของโลก หลายอย่างที่มีการพัฒนาจนกระทั่งเราได้สิ่งอำนวยความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวันของเรา ตอนที่บิลเกตเริ่มทำมาหากิน เขาคือบุคคลธรรมดา ซึ่งไม่ได้มีความพร้อมทางด้านฐานะทางการเงินเหมือนกับหลาย ๆ คนทั่วไป เขาใช้สนามบินเพื่อที่จะใช้ในการเดินทางไปทำงานในที่ต่างๆ และช่วงระหว่างเดินทางนั้น เขาเห็นพ่อค้าขายหนังสือพิมพ์ เขามีความต้องการอยากจะได้หนังสือพิมพ์เป็นอย่างยิ่ง แต่เขาสำรวจที่ตัวเขาแล้วไม่มีเงินเพียงพอที่จะซื้อหนังสือพิมพ์ได้ แต่ด้วยความใจดีและความมีน้ำใจของพ่อค้าขายหนังสือพิมพ์ จึงยื่นหนังสือพิมพ์ให้กับบิลเกต และบิลเกตก็รับมา และ 3 เดือนต่อมาบิลเกตก็มาที่สนามบินเดิม แล้วก็เจอพ่อค้าคนเดิม พ่อค้าคนเดิมก็ยังยื่นหนังสือพิมพ์ให้กับบิลเกตเช่นเดิม แรกๆบิลเกตไม่อยากจะรับฉบับนั้นเอาไว้ พ่อค้าได้บอกว่า คุณรับไปเถอะ นี่คือกำไรของผม และผมสัญญากับคุณว่า ผมจะไม่ขาดทุนที่ผมได้นำหนังสือพิมพ์นี้ให้คุณ ใครจะไปรู้ 19 ปีผ่านมาบิลเกตกลายเป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในโลก และเขาต้องการหาพ่อค้าขายหนังสือพิมพ์คนนั้น และในที่สุดเขาก็หาพ่อค้าขายหนังสือพิมพ์คนนั้นเจอ สิ่งแรกที่เขาถามพ่อค้าขายหนังสือพิมพ์นั้น เขาถามว่าคุณรู้ไหมผมคือใคร พ่อค้าขายหนังสือพิมพ์คนนั้นบอกว่า ผมรู้สิ คุณคือบิลเกต ในอดีตผมเคยรับหนังสือพิมพ์จากคุณมา ใช่ ผมเคยให้หนังสือพิมพ์คุณไป2ฉบับ บิลเกตก็ถามพ่อค้าขายหนังสือพิมพ์ว่า ปัจจุบันนี้คุณต้องการอะไร คุณบอกผมมา และผมจะนำมาให้คุณทุกอย่างในสิ่งที่คุณต้องการ พ่อค้าขายหนังสือพิมพ์บอกว่า มันเทียบกันไม่ได้เลยสำหรับสิ่งที่ผมต้องการและร้องขอจากคุณ ตอนนั้นผมให้หนังสือพิมพ์คุณ ตอนที่ผมยังเป็นพ่อค้าขายหนังสือพิมพ์จนๆคนหนึ่ง แต่ปัจจุบันคุณกลายเป็นคนที่รวยติดอันดับโลก เพราะฉะนั้นมันจึงเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย ระหว่างผมและคุณ การที่เราจะให้ใครสิ่งใดก็ตาม เราไม่จำเป็นต้องรอให้รวยก่อนถึงจะทำสิ่งนั้น สิ่งนี้ที่เขาเรียกว่าน้ำใจที่จะมีติดตัวเราไปทุกคน เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยตรงนี้ครับ ท่านไลออนณรงค์ศักดิ์วงศ์อนันต์ศักดิ์เห็นถึงความเป็นไปได้ของไลออนไทยของเรา จึงออกแบบโปรแกรมหลักสูตรเสวนาเพื่อที่จะเติมเต็มความต้องการของไลออน เพื่อที่จะต่อยอดการเป็นผู้ให้ที่ดีของไลออนไทย เพื่อที่จะทำให้เขาเองเป็นผู้ให้อย่างสง่างามและอย่างมีน้ำใจ การที่เราเองไม่ได้ยกหลักสูตรของไลออนสากลเข้ามาในการอบรมครั้งนี้ ก็เพียงเพราะว่าวัฒนธรรมสิ่งที่ดีงามของประเทศไทย ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่งดงามและพร้อมที่จะสื่อสารบอกให้กับสมาชิกทั่วไปได้รับทราบ บางครั้งเราเองได้นำโครงสร้างโปรแกรมการอบรมของไลออนสากลมา แล้วหลายครั้งเป็นสิ่งที่สมาชิกผู้ที่เข้ารับการอบรมสัมมนารับไม่ได้ หลายครั้งเอกสารประกอบการเรียนการสอนการอบรมสัมมนาต่างๆ ที่มอบให้กับผู้เข้าร่วมสัมมนาไป ไม่ได้ถูกเปิดหลังจากที่สัมมนาเสร็จ นั่นหมายความว่าอะไร เขาจะไม่ได้อะไรกลับไปเลยหลังจากที่เขาอบรมสัมมนาเสร็จ สิ่งที่เราต้องการเห็น สิ่งที่เราต้องการให้เป็นไปได้คือ การที่เรามาเปิดใจพูดคุยกัน และหลังจากที่เราเสวนาเสร็จมีการติดต่อเชื่อมโยงกันต่อหลังจากที่เราจบการเสวนานั่นเอง สิ่งนี้คือวัฒนธรรมที่ดี และเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ไลออนเติบโตอย่างมั่นคงและแข็งแรง หลักสูตรของไลออนสากลเป็นสิ่งที่ดีงาม แต่สิ่งที่ดีงามไม่สามารถที่จะใช้ได้ทุกโอกาสหรือทุกภูมิศาสตร์ สิ่งที่เหมาะสมที่สุด เราต้องคุยกัน เราต้องแบ่งปันกัน เพื่อบูรณาการในความเหมาะสม และต่อยอดไปสู่การปฏิบัติที่ยั่งยืน ท่านไลออนณรงค์ศักดิ์วงศ์อนันต์ศักดิ์หวังไว้เป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นเชิญทุกท่านนะครับ วันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ เข้าร่วมเสวนาในหัวข้อที่เรากำหนดเอาไว้ และทุกท่านจะมีความสุขในการเป็นสมาชิกไลออน สวัสดี